สวัสดีครับ ดัชนีชี้วัดความคุ้มค่าในการลงทุนตัวต่อไปที่จะพูดถึงเนี่ย ก็คือ มูลค่าปัจจุบันสุทธินะครับหรือว่า Net Present Value หรือว่า เอ็น พี วี นะครับ อันนี้ก่อนที่จะ รู้ว่าตัวนี้คืออะไรเนี่ยมันจะต้อง ทำความเข้าใจเรื่องมูลค่าเงินที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาก่อนนะครับ ก็อันนี้เขาก็เริ่มเกริ่นให้เห็นอย่างนี้นะครับว่า เงินเนี่ยมันจะ มันจะหายไปครับคือมูลค่าเงินมันจะหายไปเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ อันนี้ก็คำถามที่เขาเริ่มตอนนี้ก็คือว่า สมมุติเราถือเงินอยู่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเหรียญหรือหนึ่งหมื่นบาททุกวันนี้เนี่ยครับ มูลค่าเงินมันจะเป็นเท่าไหร่ แล้วไอ้หมื่นหนึ่งเท่าๆกันเนี่ยในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ย อันไหนมันจะมีมูลค่ามากกว่ากันนะครับคือเราอยากถือเงินหมื่นหนึ่งในวันนี้หรือหมื่นหนึ่งในวันหน้านะครับ อันนี้ก็ concept ของมันนี่มันเป็นอย่างนี้ครับคือ ตัว ตัวเงินเนี่ย มันจะสูญเสียมูลค่าของมันหรือว่าสูญเสียกำลังซื้อของมันเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ หมายความว่าสมมติเราถือเงินอยู่หนึ่งเหรียญหนึ่งดอลลาร์เนี่ยครับทุกอย่างทุกวันนี้เนี่ย มันจะซื้อของได้ จำนวนมากกว่าเงินหนึ่งเหรียญที่ อยู่ในปีถัดไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหตุเหตุของมันก็เกิดจากสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อครับ นะอันนี้ภาพที่เขาทำให้เห็นเนี่ยก็คือ เหมือนกับให้เห็นว่า เนี่ยอย่าง อย่าง สมมุติเรามีของอ่ะเช่นอันนี้ก็เป็นลูกเบอร์รี่เนี่ยนะครับลูกเบอร์รี่เนี่ย สมมติเราขายวันนี้เนี่ยเราใช้เงิน สี่สิบหกเหรียญในการซื้อปริมาณหนึ่งนะครับ แต่ปรากฏว่าพอเวลาผ่านไปหนึ่งปี ซื้อซื้อผลไม้หรือซื้อลูกเบอร์รี่เนี่ย ในปริมาณเท่ากันเนี่ยเรากลับจะต้องควักเงินมากขึ้นคือเราต้องควักเงินถึงสี่สิบแปดเหรียญเนี่ยนะครับ นึกออกไหมเพราะว่าเงินมันเล็กลงเรื่อยๆนะครับสมมติว่ามูลค่าไอ้ตัวมูลค่าเงินเฟ้อเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันเงินเฟ้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่า เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยเงินมันจะเล็กลงครับจากกำลังซื้อเดิมที่มันมีอยู่เต็มหนึ่งร้อยเนี่ยเวลาผ่านไปหนึ่งปีกำลังซื้อมันจะเหลือแค่เก้าสิบห้าอย่างเงี้ยนะครับก็แปลว่าเราต้องควักเงินมากขึ้นเพื่อซื้อของเท่าเดิมนะหรือว่าอีกมุมหนึ่งก็คือมูลค่าเงินมันเล็กลงเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ทำยังไงถึงจะชดเชยเรื่องมูลค่าเงินที่เล็กลงเรื่อยๆได้ก็หนีไม่พ้นก็ต้องไปลงทุนนะครับเพราะว่าไอ้กลไกของเรื่องเงินเรื่องอะไรพวกนี้มันก็เกิดจากเรื่อง เรื่องทุนนิยมนะครับก็คือ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือถ้าเราอยากมีเงินมากขึ้นหรือมีกำลังซื้อมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องไปลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ เพื่อให้ผลตอบแทนหรือเพื่อให้กำไรหรือว่าเพื่อให้ดอกเบี้ยอะไรที่เราไปลงทุนเอาไว้เนี่ย มันกลับมา ด้วยอัตราที่สูงกว่าเงินเฟ้อใช่ไหมครับ เพราะเงินเฟ้อเนี่ยมันสื่อความหมายประมาณว่า เราถือเงินไว้เฉยๆอย่างเงี้ย เราไม่เอามันไปทำให้มันเกิดออกดอกออกผลเนี่ย เงินมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆครับปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถือไว้ไม่มีประโยชน์ก็ต้องเอามา เอามาลงทุนเพื่อหากำไรเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็มันเป็นนกลไกเรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง เรื่องของทุนนิยมนะครับเพราะนั้นมันก็หนีไม่พ้นกลไกนี้นะครับโลกมันโลกมันเป็นโลกทุนนิยมนะครับเราก็คงหนีไม่พ้นกลไกนี้แหละ คราวนี้ เอาใหม่ คราวนี้มองในแง่ดอกเบี้ยบ้างสมมติ สมมติอันนี้มองง่ายๆคือให้นึกถึงตอนตอนคิดดอกเบี้ยเงินฝากครับ นะสมมติอ่าเราเราเราลงทุนไปหรือว่าเราเอาเงินไปฝากเนี่ยหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็เราเช่นเราเอาฝากธนาคารได้ง่ายสุดแล้วนะครับสมมติเราไปฝากธนาคารไว้เอาเงินหนึ่งเหรียญไปฝากธนาคารนะครับ ปรากฏว่าธนาคารให้ดอกเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อปีนะหมายความว่า เมื่อสิ้นปีที่หนึ่งเนี่ยเราจะมีเงินในกระเป๋าเราเนี่ยกลายเป็นหนึ่งนะครับบวกกับดอกเบี้ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่ใช่การฝากเงินธนาคารมันอาจจะกลายเป็นเงินลงทุนเช่นเราเอาเงินอันนี้ไปซื้อพันธบัตรอย่างเงี้ยนะครับแล้วปรากฏว่าพันธบัตรเนี่ย ให้ผลตอบแทนมา สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างเงี้ยก็แปลว่าสิ้นปีที่หนึ่งเราจะมีดอกเบี้ยเข้ามาสิบเซนต์อย่างเงี้ยนะครับสิบ สิบสตางค์อย่างเงี้ยนะครับก็แปลว่าสิ้นปีเราก็จะมีเงินต้นหนึ่ง หนึ่งบาทบวกกับ ดอกเบี้ยอีก สิบสตางค์กลายเป็นเราจะมีเงินในกระเป๋าหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ บาทแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นจริงๆมันก็เป็นการคิดดอกเบี้ยเงินฝากธรรมดานี่แหละนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ กลับไปที่กรณีตัวอย่างอย่างที่ว่านะครับ ในกรณี ตัวอย่างเนี่ยอันนี้เขาจะอธิบายตัว ภาพ incremental analysis เนี่ยให้เห็นชัดๆอีกทีนะครับ ในกรณีที่เป็นกรณีฐานหรือว่า business as usual เนี่ยนะครับ บี เอ ยู เนี่ย ก็คือกรณี before ติดตั้งกล้องนะครับกับอีกอันหนึ่งที่เป็นกรณี after ติดตั้งกล้องเนี่ยก็มาเทียบกัน ในกรณีที่เป็นกรณีฐานเนี่ยแน่นอนแหละเราไม่มีเงินลงทุนอะไรถูกไหมครับเพราะเราไม่ได้ทำอะไรนี่เราก็ใช้ชีวิตตามปกติไปเรื่อยๆทำทำทำโรงงานต่อไปเรื่อยๆมีของเสียเราก็ยกทิ้งทั้งล็อตอะไรเงี้ยนะครับเราก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆปรากฏว่า เราคำนวณค่าใช้จ่ายรายปีเนี่ยออกมาก็ปีละสองล้านเก้าแสนกว่าๆนะครับ แต่พอไปดูกรณีติดตั้งกล้องที่เป็น after ติดตั้งกล้องเนี่ยนะครับ อ่ามันก็มีเงินลงทุนโผล่ขึ้นมาก้อนหนึ่งก็คือเราต้องลงทุนติดตั้งกล้องเนี่ยซื้อกล้องมาติดตั้งแสนกับห้าพันนะครับ แต่เนื่องจากติดตั้งกล้องไปแล้ว ทำให้ของเสียลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พอไปคิดคำนวณค่าใช้จ่ายจริงๆเนี่ยก็ปรากฏว่ามันลดลงเหลือ สองล้านแปด เก้าหมื่นนะครับ ก็ถูกกว่านะครับ แต่ก็แลกกับที่เราต้องลงทุนเพิ่มนะครับ คราวนี้ incremental analysis เนี่ยเราจะสนใจเฉพาะส่วนต่างครับ ระหว่างกรณีทางเลือกต่างๆ เทียบกับกรณีฐานนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็แปลว่า ถ้าเราดูเงินลงทุนเนี่ยแน่นอนเงินลงทุนส่วนต่างก็คือ หนึ่งแสนห้าพัน นะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายส่วนต่างเนี่ยก็คือเท่านี้ครับ ส่วนต่างระหว่างก้อนนี้กับก้อนนี้นะครับ ซึ่งคำนวณแล้วมันได้เท่านี้ครับ สามหมื่นแปดพัน นิดๆนะครับ ก็แปลว่าตรงนี้เรามองว่าเป็น ค่าใช้จ่ายฝั่งบวกนะหรือว่าเป็นขอโทษไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเป็นรายได้ฝั่งบวกนะครับ ก็คือมันมาในรูปผลประหยัดที่เราประหยัดได้ นะเราก็สนใจเฉพาะอันนี้ครับ ส่วนต่างของเงินลงทุนก็คือแสนกับห้าพัน ส่วนต่างของ ส่วนต่างของผลประหยัดที่ได้มาก็คือ สามหมื่นแปดพัน นะครับ เวลาเราไปวิเคราะห์จริงๆ เราก็ไม่ต้องไปถือเลขสองล้านเก้ากับสองล้านแปดอันนี้ไปวิเคราะห์ เราถือเฉพาะเลขส่วนต่างก็คือแสนห้าพัน กับบวกสามหมื่นแปดพันเนี่ยไปวิเคราะห์ว่า โครงการนี้มันคุ้มหรือไม่คุ้มนะอันนี้ก็ขยายความว่า incremental analysis คือแบบนี้นะครับ คือดูส่วนต่างระหว่าง กรณีกรณีต่างๆ เทียบกับกรณีฐานนะครับ คราวนี้ ก็เวลาอันนี้ความหมายของคำถามนี้เนี่ยก็คือว่าเอ๊ะไอ้สามหมื่นแปดพันกว่าๆที่เราได้มาในแต่ละปีเนี่ย มันมูลค่ามันเท่าๆกันทุกปีหรือเปล่านะซึ่งเมื่อกี้เราก็บอกไปแล้วแหละว่ามันไม่เท่ากันหรอกนะครับ ขยายความก็เป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติเรามีเส้นจำนวนใช่ไหมครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะก็คืออ่าเรามี กลับมาเนี่ยปีละบวก สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ บวก สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ อันนี้ก็ บวก สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ ส่วนปีที่ศูนย์หรือปีปัจจุบันเนี่ยก็มีเงินลงทุนเท่ากับลบหนึ่งแสนห้าพันนะครับ เขาถามว่า สามหมื่นแปดพัน ตัวนี้ สามหมื่นแปดพัน ตัวนี้กับ สามหมื่นแปดพัน ตัวเนี้ย มันเท่ากันหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ก้อนนี้ยังไงมันก็มีมูลค่ามากกว่าก้อนนี้ ก้อนนี้ก็จะมีมูลค่ามากกว่าก้อนนี้ เพราะว่าเงินในอนาคตเนี่ยมูลค่ามันเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ อันนี้ก็เหมือนขยายความอีกทีนะครับเรื่องหัวข้อนี้เป็นเป็นหัวใจของการของการทำ net present value แล้วก็ไอตัวต่อไปด้วยนะครับ คือตัว ไอ อาร์ อาร์ เนี่ยเราต้องรู้เรื่องนี้ครับ เรื่องมูลค่าเงินที่เปลี่ยนตามเวลานะครับสาเหตุที่เงินปัจจุบัน มันจะมีค่ามูลค่ามากกว่าเงินในอนาคต เพราะว่าหนึ่งคือเรื่องเงินเฟ้ออย่างที่พูดไปแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งก็น่าสนใจก็คือเป็นประเด็นเรื่อง เอ่อการเสียโอกาสในการลงทุนนะครับ เช่น สมมุติเรากอดเงินไว้เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเราเอาเงินไปฝัง ฝังดินไว้หลังบ้านอย่างเงี้ยนะครับ ถือไว้ร้อยหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวสิ้นปีที่หนึ่งมันมูลค่ามันเหลือแค่เก้าสิบห้า ปีถัดไปก็มูลค่าก็จะเหลือไม่ถึงเก้าสิบห้าแล้วนะครับ ก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆ มูลค่าในการซื้อกำลังซื้อมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า แทนที่เราจะเอาไปฝังดินเนี่ย เราไปฝากธนาคาร เราก็อาจจะได้ดอกเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็ยังดีกว่าฝังดินใช่ไหมครับ แต่ถามว่ามันดีแค่ไหน มันก็ไม่ดีหรอก เพราะว่า ในเมื่อเงินเฟ้อมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดอกเบี้ยเงินฝากมันแค่ ศูนย์จุดสองห้า แปลว่าอะไรครับ ถือว่ายังไงเงินก็จะเล็กลงอยู่ดีนะครับ เพียงแต่ว่า มันไม่ได้เล็กลงไปจากร้อยเหลือเก้าสิบห้า มันอาจจะเล็กลงไปจากร้อยเหลือ เก้าสิบห้าจุดสองห้า อย่างเงี้ย โดยประมาณนะครับ ก็ ก็ให้เห็นว่าเออเนี่ยมันเป็นค่าสูญเสียโอกาสนะ มันจะทำให้มูลค่าเงินเราเล็กลง แต่ถ้าเราจะให้ดีกว่านั้นแปลว่าอะไรครับ เราจะไปซื้อหุ้นอะไรเงี้ยนะครับ ปรากฏว่า อาจจะคำนวณแล้วว่ามันให้ผลตอบแทนกลับมา สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ เพราะฉะนั้นถ้าเงินเฟ้อมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราได้ผลตอบแทนในการไปซื้อหุ้นเนี่ย ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่าเรามีส่วนต่างใช่ไหมครับ คือเราเอาชนะเงินเฟ้อได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตรงนั้นแหละเป็นผลประโยชน์ที่เราจะได้กลับมา ฉะนั้นถ้าเราเอาไปฝังดิน เราก็เสียโอกาสที่เราจะไป ทำให้มันออกดอกออกผลในการไปเล่นหุ้นใช่ไหมครับ ตรงนั้นน่ะมันก็จะเป็น เนี่ยมันก็ทำให้มูลค่าเงินที่เรากอดเอาไว้เนี่ยเล็กลงไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเสียโอกาสนะ คราวนี้ถามว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างก็เนี่ยครับ มันก็ ขึ้นอยู่กับอัตราเงินเฟ้อนะครับ ว่ามันจะทำให้เงินเราเล็กลงไปเท่าไหร่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับผลตอบแทนการลงทุนนะครับ ว่าทำให้มูลค่าเรา เล็กลงไปเท่าไหร่ ถ้าเราอยู่ในฐานะที่เราสามารถ ลงทุนได้หลายๆทาง สามารถไปลงทุนอะไรในโครงการอะไรก็ตามที่มันตอบแทนได้เยอะๆเนี่ย แล้วเรากลับไม่ทำเนี่ย มันจะทำให้เงินของเราเนี่ยเล็กลงไปมากกว่าคนที่มีโอกาสลงทุนน้อยกว่าอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ อ่ะ คราวนี้ วิธีเทียบ คราวนี้เรารู้แล้วว่าเงินในแต่ละปีเนี่ยมันมีมูลค่า เงินในแต่ละปีมันมีมูลค่าไม่เท่ากันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะเทียบว่าโครงการไหนให้ผลประโยชน์ดีกว่าโครงการไหนเนี่ย เราจะต้อง เทียบที่ปีเดียวกันครับ คือต้องเปลี่ยนมูลค่าเงินกลับมาที่ปีเดียวกันให้ได้ นะ ซึ่งวิธีที่สะดวกที่สุดเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาเป็นปีปัจจุบันนะครับ หรือเปลี่ยนมาเป็นปีที่ศูนย์นะครับ นะ เงินที่เราเห็นบนเส้นจำนวนหรือบนเส้น cash flow เนี่ย เราจะแปลงมูลค่ามันกลับมาให้มันเป็นปีปัจจุบันให้หมดนะครับ แล้วก็จะได้เทียบกันได้ว่าโครงการไหนให้ผลประโยชน์มากน้อยกว่ากันเท่าไหร่นะครับ โดยเทียบบนฐานเวลาเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ เวลาสรุปเป็นภาพให้เห็นก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็ตอนนี้เราเขียนเส้นจำนวนใช่ไหมครับ อันนี้ลงทุนค่าติดตั้งกล้องใช่ไหมครับลบหนึ่งละหนึ่งแสนกับห้าพัน ผลประโยชน์ที่ได้รายปีคือเราได้กลับมาปีละบวกสามหมื่นแปด สามหมื่นแปด สามหมื่นแปดเนี่ย แต่มูลค่าที่ณสิ้นปีแต่ละปีเนี่ยมันไม่เท่ากันไอ้ข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าน้อยกว่าอันหน้าใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาเราเทียบ ว่าสุทธิแล้วงานนี้เนี่ย มันได้ ผลประโยชน์หรือว่ามันต้องลงทุนจริงๆอ่ะเท่าไหร่เนี่ย เราจะเปลี่ยนทุกอย่างอะครับเราจะเปลี่ยนทุกอย่างกลับไปเป็นปีที่ศูนย์ให้หมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นปีที่ศูนย์นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นปีที่ศูนย์ให้หมด พอมันมากองอยู่ตรงนี้เหมือนกันแล้วเนี่ยเราก็จะเทียบก้อนนี้กับก้อนนี้ได้นะเพราะเราเทียบบนฐานเวลาเดียวกันก็คือปีที่ศูนย์นะครับ คราวนี้วิธีแปลงกลับทำยังไง อันนี้เนี่ยโดยไอเดียของมันเนี่ยมันก็คือเรื่องการคิดดอกเบี้ยทบต้นเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปนะครับ คราวนี้มันจะมีตัวเลขตัวหนึ่งหรือมีอัตราดอกเบี้ยตัวหนึ่งเนี่ยที่มัน ที่มันต้องใช้ในการคำนวณนะครับในการแปลงมูลค่ากลับมาเนี่ย เราเรียกมันว่าการ เป็นอัตราคิดลดนะครับภาษาอังกฤษเรียก discount rate นะครับ เรามักจะเรียกติดปากเลยครับเรามักจะเรียก discount rate เรามักจะไม่ค่อยเรียกอัตราคิดลดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็คือเป็นตัวอัตราดอกเบี้ยที่เราจะใช้แปลงมูลค่าเงินจากอนาคตเนี่ยกลับมาเป็นปีปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็ใช้แปลง เงินในอนาคตนะครับมาเป็นมูลค่าในปีปัจจุบันนะครับ ถามว่า discount rate เนี่ยมันครอบคลุมอะไรบ้าง อันแรกนี่คือตัวหลักเลยนะครับคือ เราอยากให้โครงการของเราเนี่ย เเทียบเท่าแล้วเนี่ยเป็นดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่อะนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเราเอาเงินไปปล่อยกู้ปล่อยกู้นี่คือวิธีหากำไรหาดอกหาผลที่มันง่ายที่สุดแล้วนะครับสมมุติอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยมันเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติเราบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันคือถ้าเราจะลงทุนในโครงการนี้เนี่ยขอให้มัน ได้ผลตอบแทนกลับมา คิดเป็นดอกเบี้ยเทียบเท่าแล้วเนี่ยมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือมากกว่าเราไปปล่อยกู้ธรรมดาเนี่ยได้ก็เป็นพอเราก็จะลงทุนในโครงการนั้นแหละ ตัวนี้แหละครับมันจะเป็นตัวกำหนดอัตราคิดลดของเราขึ้นมาว่านี่คือผลประโยชน์ขั้นต่ำที่เราอยากได้นะครับ อ่าตัวถัดไป discount rate ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างก็แน่นอนมันต้องเอาชนะเงินเฟ้อได้ใช่ไหมครับเพราะไม่อย่างนั้น มูลค่าเงินมันเล็กลงไปเรื่อยๆตามธรรมชาติก็คือมันเล็กลงไปตามอัตราเงินเฟ้อนี่แหละถ้าเราไปลงทุนให้มันออกดอกออกผลแล้วมันไม่เอาชนะเงินเฟ้อนี่ก็แปลว่าไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นค่าความเสี่ยงนะครับ ในงานบางอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องเสี่ยงเยอะเราก็ไม่รู้ว่าลงทุนไปแล้วมันจะได้กำไรจริงหรือเปล่านะเช่นเปิดร้านอาหารอย่างเงี้ย เราก็ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะเข้าจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็ถ้าเรามองแล้วว่ามันเสี่ยงมากเนี่ยเราก็จะต้องตั้ง discount rate ให้มันสูงๆนะครับเวลาเราคำนวณแล้วถ้า โครงการมันเอาชนะตัวนี้ไม่ได้เนี่ยเอาชนะตัวค่าเสี่ยงตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องไปลงมือทำนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ discount rate หมายถึงอะไรก็ประมาณนี้นะครับ อีกอันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องไปเอาชนะตัว อย่างอื่นๆนะอย่างเช่นอ่ะถ้ามันมีโครงการเปรียบเทียบเช่นแทนที่จะไปปล่อยกู้เราไปลงทุนโครงการนี้แทนอย่างเงี้ยไอตัวดอกเบี้ยเงินกู้นี่จะเป็นตัวเทียบก็คือไอตัวนี้ครับตัว ที่บอกว่ามันเป็นอัตรา ผลตอบแทนในทางเลือกอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าตัวนี้ก็อย่างเช่นนะสมมติ ต้องลงเราไปทำโปรเจกต์ที่ต้องลงทุนเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ย แต่ว่าเงินสดในมือเรามันมีไม่ถึงร้อยล้านเราต้องไปกู้ธนาคารมาอย่างเงี้ยนะครับ ดอกสมมติธนาคารคิดดอกเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็แน่ๆเลยว่าตอนที่เราคิด ตอนที่เราคิด discount rate ว่าโครงการนี้คุ้มไม่คุ้มเนี่ยเราต้องให้ discount rate เนี่ย มีดอกเบี้ยตัวนี้เนี่ยมันจะต้องสูงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ที่เราต้องเอาไปใช้คืนธนาคารอ่ะอันนี้พอนึกภาพออกนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ discount rate เป็นอย่างนี้ คราวนี้ตรงนี้มันจะเป็นตัวดอกเบี้ยทบต้นนะครับถ้าเราคำนวณดอกเบี้ยทบต้นเป็นตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราถือเงินไว้ หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็เราเอาไปลงทุนปรากฏว่าเช่นฝากธนาคารสมมติธนาคารที่ดีมากนะให้ดอกเราปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมติ ถือไว้สามปีสุดท้ายเราจะมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ก็คำนวณอย่างนี้ครับ สิ้นปีแรกเนี่ย มันก็จะมี หนึ่งหมื่น ใช่ไหมครับคูณกับ หนึ่งจุดสอง อันนี้คือสิ้นปีแรก การคิดดอกเบี้ยทบต้นก็คืออ่าพอเราคิดว่าดอกมันขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับบวกกับต้น หนึ่งหมื่น เนี่ยรวมกันก็เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เวลาเราคิดดอกเบี้ยในช่วงปีที่สองเนี่ยปรากฏว่าเงินต้นเราไม่ใช่แค่หมื่นหนึ่งแล้วนะครับเงินต้นเรากลายเป็นเอาดอกเบี้ยมาทบก็จะกลายเป็นเงินต้นนี่เราเป็น หมื่นสองพัน เราก็เอา หมื่นสองพัน ตัวนี้ไปคูณดอกเบี้ยในช่วงปีที่สองอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะกลายเป็น อดอกเท่าไหร่ครับอีก พันสี่ ใช่ไหมครับ พันสี่ร้อยสี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้อ่าโทษ ดอกมันจะเป็นจุดสองใช่ไหมครับคูณอยู่กับ หมื่นสองพัน มันก็อาจจะออกมาเป็นสัก สองพันสี่ร้อย อย่างเงี้ยนะครับ พอณสิ้นปีที่สอง เรามีเงินเท่าไหร่ครับ เราก็จะมีเงินเท่านี้ครับ หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ผมไม่รู้คำนวณถูกป่ะนะแต่ประมาณนี้นะครับ เอ่อหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยนะครับ คราวนี้ณสิ้นปีที่สองคราวนี้เงินที่เราจะไปคิดดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ใช่หมื่นต้นแรกนะครับมันเป็น ก้อนนี้ละมันเป็นดอกเบี้ยทบต้นมาสองปีละนะครับก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย เนี่ยไปคิดดอกเบี้ยอีกปรากฏว่าสิ้นปีที่สามเนี่ย เราคิดทบต้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเราเขียนเป็นสูตรง่ายๆเนี่ยเราก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นเงินต้นก็คือหนึ่งเท่าใช่ไหมครับบวกกับอัตราดอกเบี้ยตัวหนึ่งนะครับสมมติผมเขียนอัตราดอกเบี้ยเป็น i นะครับเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ i ตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เงี้ยนะครับ ตัวนี้มันจะต้องยกกำลัง n นะครับ n ก็คือจำนวนปีที่คิดนะครับ ในที่นี้ก็อย่างเช่นนะสมมติอ๋ออันนี้เดี๋ยวต้องคูณเงินต้นด้วยเงินต้นเราเขียนไว้ข้างนอกนะครับ เช่นเงินต้นหมื่นบาทนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสอง คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สาม ปีนะครับ คิดหน่อยว่าเมื่อคิดดอกเบี้ยทบต้นไปแล้วเนี่ยณสิ้นปีที่สามเนี่ยเราจะมีเงินเท่าไหร่ก็เนี่ยครับก็คิดตามนี้แหละ เขียนเป็นสูตรกระชับกระชับก็เขียนแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ย้อนกลับไปที่เส้นจำนวนเมื่อกี้นะครับ สิ่งที่เราต้องการทำคืออะไรนะครับ เราต้องการแปลงเงินในอนาคตกลับมาเป็นเงินปัจจุบันใช่ไหมครับ แต่สูตรดอกเบี้ยทบต้นนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ สูตรดอกเบี้ยทบต้นนี้ทำหน้าที่คิดเงินปัจจุบันว่าอนาคตจะกลายเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรารู้เงินอนาคตว่าเป็นเท่าไหร่ แล้วเราจะแปลงกลับมาเป็นปัจจุบันเราทำไงครับ เราก็กลับข้างกันธรรมดานะครับ present value ก็คือ หรือว่ามูลค่าปัจจุบันก็จะเกิดจากเงินในอนาคตใช่ไหมครับ หารด้วย ตัวนี้ถูกไหมฮะเดี๋ยวตัวนี้มีชื่อด้วยนะครับ ไอตัวหนึ่งส่วนก้อนนี้ครับหนึ่งส่วนก้อนนี้หนึ่งบวก i ยกกำลัง n เนี่ย มันจะเรียกว่าเป็น present value factor present worth factor คือเป็นตัวตัวคูณที่ใช้แปลงเงินอนาคตกลับมาเป็นเงินปัจจุบันนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันต่อไปนะครับ คราวนี้ อันนี้มันอันนี้กลับมาย้ำอีกทีนะครับว่า discount rate เนี่ย มันจะต้องคิดให้ครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ก็อันแรกก็คือ discount rate เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องคลุมอันนี้ครับหนึ่งคือเราอยากให้ผลตอบแทนของโครงการนี้ขั้นต่ำเป็นเท่าไหร่นะครับเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะถ้าถ้าเสี่ยงมากก็ต้องตั้ง discount rate ไว้สูงนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือต้องตั้งให้ครอบคลุมอัตราเงินเฟ้อ อีกอันหนึ่งก็คือมันต้องเอาชนะ cost of capital นะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับว่าสมมุติเราไปกู้เงินจากธนาคารมาเนี่ย ธนาคารคิดดอกเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแปลว่าอย่างน้อยๆ discount rate ของเราหรือว่าผลตอบแทนของโครงการเราเนี่ยมันต้องเอาชนะดอกเบี้ยที่เราต้องเอาไปคืนธนาคารได้ เพราะฉะนั้น discount rate มันจะต้องสูงกว่าดอกเบี้ยที่เราไปกู้มานะครับ ส่วนอันนี้นี่ความหมายก็ประมาณว่า สมมุติถ้าเราไปกู้เงินมาหลายแหล่งเนี่ยแต่ละแหล่งคิดดอกไม่เท่ากันเนี่ย เราก็ต้องคิดค่าดอกเบี้ยเฉลี่ยใช่ไหมครับ แล้วก็ discount rate เนี่ยต้องเอาชนะดอกเบี้ยเฉลี่ยนี้ให้ได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ คราวนี้วิดีโออันนี้เนี่ยดูจะยาวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นวิดีโอถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะบอกวิธีคำนวณในการแปลงมูลค่าเงินในอนาคตเนี่ยกลับมาเป็นเงินปัจจุบันนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงบ้าง มันสามารถคำนวณมือก็ได้ มันจะสามารถเปิดตารางก็ได้นะครับอย่างนี้เดี๋ยวดูวิดีโออันถัดไปนะครับ